สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หัวจะปวดโค้ชแคนาดาพูดระหว่างเกมถึงวิภาวี เซอร์ไพรส์ระเบิดฟอร์มทำแต้มรัวๆ เก็บตกจากศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ที่ทัพลูกยางสาวไทย ไล่ตบเอาชนะสาวแคนาดาไปได้ขาดลอย 3-0 เซต คว้าชัยชนะแรกไปเมื่อช่วงเย็นวานนี้ 1 มิถุนายน 66 โดยไฮไลท์ของเกมดังกล่าว ต้องโฟกัสไปที่มดวิภาวีสีทอง ที่โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ทีมตบสาวไทย เลือกส่งลงไปเป็นตัวจริงแทนเพียวอัจฉราพรคงยศ ที่มีอาการบาดเจ็บในเกมแรกที่พ่ายอิตาลี ซึ่งปรากฏว่าวิภาวีไม่ทำให้แฟนกีฬาไทยผิดหวัง เมื่อช่วยทั้งเกมรับและเกมรุกให้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำคนเดียว 18 คะแนน พ่วงตำแหน่งผู้ทำแต้มสูงสุดของเกมไปครอง เรียกได้ว่าแจ้งเกิดบนเวทีระดับโลกไปเลย นอกจากนี้มีการเผยบทสัมภาษณ์แชนนอน วินเซอร์ โค้ชทีมชาติแคนาดาในช่วงที่ทีมตามหลังสาวไทย 2-0 เซต ว่าถึงกับอึ้งในฝีมือของวิภาวี ที่ถือเป็นอาวุธลับของลูกยางไทย จนทำให้การแก้เกมเป็นไปได้อย่างยากลำบาก วันนี้วิภาวีเล่นดีมาก ฉันวางแผนมาด้วยการคิดว่าตำแหน่งนี้อัจฉราพรจะกลับมาเล่นไหว ทำให้ทุกอย่างต้องมาปรับใหม่หมด โค้ชวัย 43 ปีกล่าว สำหรับวิภาวีสีทองวัย 24 ปี เล่นในตำแหน่งหัวเสา สูง 174 เซนติเมตร หนัก 66 กิโลกรัม ปัจจุบันสังกัดไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชส แอนพอร์ต แต่ในฤดูกาลหน้าจะไปเล่นกับกิมชอน ไฮพาร์ท ดีกรีแชมป์วีลีกประเทศเกาหลีใต้ โดยน้องมดเริ่มเป็นที่รู้จักในปี 2016 จากการได้แชมป์ไทยลีกกับทีมสุพรีมชลบุรี อีเทค ก่อนที่จะมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อปี 2017 และแจ้งเกิดจริงจังด้วยฟอร์มตบสาวแคนาดายับเยินเมื่อวานนี้นั่นเอง สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่ 3 ด้วยการพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 66 เวลา 18 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ